ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ WWE ได้สร้างกลุ่มนักมวยปล้ำกลุ่มใหม่ขึ้นมา ชื่อของกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม RETRIBUTION โดยออกมาก่อกวนทั้ง Raw แล้วก็ SmackDown นะครับ เริ่มจากการทำให้ไฟฟ้าของโชว์นั้นขัดข้อง หลังจากนั้นก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ ทั้งการเข้ามาทำลายข้าวของ และออกมาอัดนักมวยปล้ำหลายๆคนจนหมอบกระแตตุ๋ยคาเวทีเลยครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ปรากฏตัวมาเนี่ย นักมวยปล้ำกลุ่มนี้สร้างความน่าสนใจให้กับรายการได้ในทุกๆสัปดาห์จริงๆครับ เปิดตัวมาก็หลายเดือนแล้วนะครับ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าภายใต้หมวกไอ้โม่งนี่สักทีนะครับ แฟนมวยปล้ำหลายคนถึงกับอยู่ไม่ได้ สร้างทฤษฎีลงในโซเชียลมีเดีย มโนกันไปต่างๆ นานามากมายว่าสมาชิกของกลุ่ม RETRIBUTION เป็นใครได้บ้าง ต้องเป็นนักมวยปล้ำคนนั้น เป็นนักมวยปล้ำคนนี้แน่ๆ แล้วทำไม WWE ถึงยังไม่เปิดเผยโฉมหน้าของสมาชิกกลุ่มนี้สักที และนี่คือ 5 เหตุผลที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ยังไม่เปิดหน้ากระแสก็แรงแล้ว นับตั้งแต่เปิดตัวกระแสของกลุ่ม RETRIBUTION นั้นก็แรงใช้ได้เลยนะครับ มันคล้ายๆกับตอนที่กลุ่ม Nexus เปิดตัวกับสมาคมเมื่อปี 2010 เด๊ะๆ ตอนนั้นเนื้อเรื่องของกลุ่ม Nexus มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงกับยอดคนดูของ WWE ที่เพิ่มขึ้น WWE ก็เลยต้องการให้อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นกับกลุ่ม RETRIBUTION เหมือนกัน โดยกำลังค่อยๆ บิ้วความน่าสนใจแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะสมาคมรู้ดีนะครับว่าแฟนมวยปล้ำนั้นคาดหวังกับนักมวยปล้ำกลุ่มนี้ไว้สูงแค่ไหน ถ้ารีบร้อนเกินไปอาจจะพังเอาง่ายๆนะครับ เดาว่า WWE ก็คงจะยืดเนื้อเรื่องโดยไม่เปิดเผยสมาชิกของกลุ่มนี้ออกไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะตอนนี้ถึงจะสวมหมวกไอ้โม่ง แต่กลุ่มนี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่มากเลยครับ ยังเลือกสมาชิกของกลุ่มนี้ไม่ได้ กลุ่ม RETRIBUTION นั้นเปิดตัวมานานหลายเดือนแล้วนะครับ ออกมาป่วนทั้ง Raw แล้วก็ SmackDown ทำลายข้าวของอัดไม่เลือกหน้าทั้งผู้ชายผู้หญิง อย่าว่าแต่นักมวยปล้ำเลยครับ ทีมงานกับคนดูยังไม่รอดเลย ถึงจะใส่หมวกไอ้โม่งปิดบังหน้าตา แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าในการปรากฏตัวแต่ละครั้ง สมาชิกของกลุ่ม RETRIBUTION นั้นไม่เหมือนเดิม มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด นี่อาจเป็นเพราะ WWE ยังไม่ได้เลือกนักมวยปล้ำที่จะมาเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ เลยทำให้นักมวยปล้ำคนไหนก็ได้ใส่ไอ้โม่งออกมาป่วนรายการในแต่ละสัปดาห์ไปก่อน มันไม่ง่ายนะครับในการสร้างกลุ่มนักมวยปล้ำสักกลุ่มขึ้นมาแล้วจะให้ปัง ถ้าเคมีของนักมวยปล้ำในกลุ่มมันไม่เข้ากันก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้อย่าง Evolution The Shield หรือ Undisputed Era นะครับ นี่คงเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ WWE เลือกที่จะยังไม่เปิดเผยสมาชิกของกลุ่มนี้ จนกว่าสมาคมจะมั่นใจในตัวนักมวยปล้ำที่เลือกมาเป็นสมาชิกจริงๆครับ รอให้เนื้อเรื่องของนักมวยปล้ำแต่ละคนจบลงก่อน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานหรือสัญญาณอะไรที่บ่งบอกเลยนะครับว่าใครจะมาเป็นสมาชิกของกลุ่ม RETRIBUTION จะมีก็แต่ทฤษฎีของแฟนๆเท่านั้นที่เดาไปเรื่อยว่าจะเป็นใครได้บ้าง เชน โทรนหรือเปล่า หรือจะเป็น Mercedes Martinez หรือเปล่านะ อย่าง Mercedes Martinez ช่วงก่อนหน้านี้ก็กำลังเปิดศึกอยู่กับ Rhea Ripley และก็เพิ่งแพ้ในแมตช์กรงเหล็กใน NXT ไป นี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะให้มาร์ติเนสจบ storyline ของตัวเองกับ Ripley และกลายเป็นสมาชิกของกลุ่ม RETRIBUTION สาเหตุนี้แหละครับที่ WWE ยังต้องรอให้สมาชิกของกลุ่ม RETRIBUTION หลายๆคน จบเนื้อเรื่องของตัวเองไปซะก่อน เพื่อไม่ให้เนื้อเรื่องนั้นมันดูมั่วมากจนเกินไป และสามารถมาเปิดตัวกับกลุ่ม RETRIBUTION ได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวครับ ต้องการให้กระแสแรงกว่านี้ WWE มักจะสร้าง storyline ที่รีบร้อนแล้วก็ขาดที่มาที่ไปอยู่เป็นประจำนะครับ และด้วยวิธีการเปิดตัวที่มีความคล้ายคลึงกัน กลุ่ม RETRIBUTION ก็เลยถูกยกเอาไปเปรียบเทียบกับ The Nexus อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้ปังมากกว่านี้มันก็ต้องสร้างเหตุผลขึ้นมารองรับด้วย เพราะที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยนะครับว่ากลุ่มนี้ถูกสร้างขึ้นมาทำไม มีเป้าหมายอะไรกันแน่ จนกลุ่ม RETRIBUTION ออกมาพูดใน Raw เป็นครั้งแรกทำให้คนดูเริ่มเข้าใจขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง กลุ่ม RETRIBUTION คือไพ่ตายของ WWE ในปีนี้ที่โควิดกำลังระบาดหนักเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ที่ศึกใหญ่อย่าง Survivor Series กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นศึกที่เหมาะมากๆในการผลักดันให้กลุ่ม RETRIBUTION นั้นมีความน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ก่อนที่จะเปิดเผยสมาชิกในกลุ่มนี้ครับ รอเปิดตัวแบบมีคนดู WWE ทดลองอะไรใหม่ๆหลายอย่าง ในช่วงที่ไม่มีคนดูในสนามเพราะโควิดระบาดนะครับ เริ่มจากจัดโชว์แบบไม่มีคนดูใน Performance Center พอมันแห้งไปก็เลยเอานักมวยปล้ำฝึกหัดมาตะโกนเย้ยวๆเป็นคนดู และตอนนี้ก็ย้ายมาจัดโชว์ Thunderdome ที่ Amway Center นักมวยปล้ำหลายคนก็อัดอั้นนะครับ รอที่จะขึ้นปล้ำแบบมีคนดู WWE เองก็รอจัดโชว์ในแบบที่มีผู้ชมในสนามอีกครั้งเหมือนกัน แล้วค่อยเปิดตัวสมาชิกของกลุ่ม RETRIBUTION เพราะมันคงน่าเสียดายนะครับที่จะเปิดตัวกลุ่มที่เป็นความหวังหมู่บ้านแบบนี้แต่ไม่มีคนดูในสนามเลย แม้ว่าตอนนี้การระบาดของโควิดในอเมริกายังไม่มีทีท่าว่าจะเบาลง แต่ก็ไม่แน่นะครับ ในเวลา 1-2 เดือนข้างหน้า เราอาจได้เห็น WWE จัดโชว์แบบมีคนดูในสนามก็ได้ แต่อยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดเหมือนกีฬาหลายๆชนิด ที่เริ่มกลับมาจัดแบบมีคนดูอีกครั้งแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ